สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูเต่ากันแล้ว วิชาพลศึกษาหรือกิจกรรมกลางแจ้ง วันนี้นักเรียนจะได้เรียนอะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย กิจกรรมวันนี้ก็คือเกมกรอกน้ำใส่ขวดนั่นเองนะครับสำหรับประโยชน์ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีนะครับหนึ่งนะครับจะช่วยทักษะในการคิดนะครับของนักเรียนนะครับ ในการวางแผนนะครับ ในการทำกิจกรรมนะครับ ที่นักเรียนจะเอาน้ำนะครับ ไปกรอกใส่ในขวดนะครับ แล้วก็2นะครับจะช่วยนะครับ การพัฒนาทักษะ ทางด้านร่างกายของนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ได้เกิดการเคลื่อนไหวและจะทำให้นักเรียนนะครับ มีความแข็งแรงครับ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะครับ วันนี้นะครับครูเต๋าก็มีนะครับคลิปวิดีโอนะครับ การอบอุ่นร่างกายนะครับ จะให้นักเรียนนะครับทำตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ให้เรียนชมคลิปวิดีโอได้เลย อุปกรณ์ในวันนี้นะครับที่เราจะใช้ทำกิจกรรมนะครับ ก็จะมี 1. แก้วน้ำนะครับ 2. ถังน้ำหรือกระติกน้ำนะครับ แล้วก็3นะครับ ขวดน้ำนะครับที่เราจะมาใช้ในการทำกิจกรรม นะครับสำหรับกติกาในการเล่นเกมนะครับ เติมน้ำใส่ขวดนะครับ โดยนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะเล่นนะครับ ให้นักเรียนนะครับสำรวจพื้นที่ภายในบ้านของนักเรียนก่อนนะครับ ต้องไม่เป็นอันตรายต่อนักเรียนนะครับ ไม่เป็นพื้นกระเบื้องนะครับ หรือว่าพื้นที่ที่เป็น หินขรุขระนะครับ อาจจะทำให้นักเรียนนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ในระหว่างการทำกิจกรรมได้นะครับ เรามาดูนะครับ จุดการวางจุดของเรานะครับ ที่เราจะทำการเล่นเกมนะครับให้เรียนดูนะครับ โดยครูเต๋าจุดเริ่มต้นของครูเต๋านะครับ จะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้เลยนะครับ โดยตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำการนะครับให้วางจุดนะครับ ห่างประมาณนะครับ3 เมตรถึง 4 เมตรก็ได้นะครับสำหรับครูเต๋าจะทำการวางนะครับ3 เมตรนะครับ ให้นักเรียนดูเลยนะครับ โดยตรงนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แล้ว โดยตรงนี้นะครับเป็นจุดสีแดงนะครับ เราจะทำการกรอกน้ำใส่ตรงนี้นะครับ ให้เต็มขวดนะครับ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับถังน้ำนะครับ ถังน้ำที่ใส่น้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ แก้วน้ำนะครับสำหรับตักน้ำนะครับ เดี๋ยวครูเต๋าจะสาธิตให้นักเรียนดูก่อนนะครับ ด้วยนะครับ เราจะนำแก้วน้ำขึ้นมาเลย1แก้วนะครับ ให้เรียนเตรียมแก้วน้ำมาก่อนนะครับแล้วเราจะทำการตักน้ำนะครับ ตักน้ำนะครับ สมมติเราตักเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เดินหรือว่าวิ่งก็ได้นะครับ มากรอกน้ำให้เต็มนะครับ โดยการใส่น้ำลงไปในขวดนะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วเราก็ตักเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็มาใส่เหมือนเดิมนะครับ จนให้น้ำเต็มขวดนะครับ จนให้น้ำนะครับ เต็มขวดเลยนะครับ นักเรียนอยู่ที่บ้านนะครับ นักเรียนก็สามารถแข่งกับครูเต๋าได้นะครับ โดยให้ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ และให้ผู้ปกครองของนักเรียนนะครับ แชร์ลงกลุ่มไลน์ห้องเรียนของนักเรียนเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ใครนะครับ เติมน้ำเต็มก่อนนะครับ เป็นฝ่ายชนะนะครับ เดี๋ยวครูเต๋าจะให้สัญญาณนะครับ1 2แล้วก็เริ่มนะครับ มาเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ นักเรียนเตรียมพร้อมเหมือนครูเต๋าเลย ถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2เริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครูเต๋าว่าเรียนสนุกแน่เลย สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ให้เรียนติดตามชมตอนต่อไปสำหรับวันนี้นะครับครูเต๋าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ